นั้นเลยอ่ะ
อะไรนะลูก
นึกถึงสมัยตอนนั้นเลยที่น้ำท่วมเหมือนน้ำท่วมอ่ะ
ใช่ไหม
ท่วมหมดเลยอ่ะ ลึกเลยอ่ะ
อ่าฮะ มันมืดอ่ะ เดี๋ยวนะให้ตุ๊กจะเปิดไฟตรงนี้ มันมืด มันมืดเกิน สลวยเลยสวยงาม เป่าแห้งแล้วอย่างตรงเลย สวยค่ะ เมื่อกี้ผมยังหยิกเลยใช่ไหม <laughs> สวยงาม ยาวอ่ะคุณลูกให้ยายตุ๊กตัดไหมคะลูก
ฮะ
ตัดไหมลูก
ไม่
ไม่ตัดแย่แล้วผมยังยาวเลยลูก ผมนิ่มมาก นิ่มไหม
ไม่ร้อน
<laughs> ผมนิ่มมาก ตรงหนักด้วยคุณลูก ให้ตุ๊กซอยนี่ไหม ให้ตุ๊กซอยนี่ไหม ซอยยังไงอีกซอยยังไงอีกคะ
ไม่ต้องซอยดีกว่าไม่ต้องซอยไม่ต้องซอย
ตรงมากสวยเงามากเลยค่ะ เงามาก เงามาก ผมยาวมากเลยลูก ยาวสุดๆเงามาก